สวัสดีค่ะ พบกับโกโก้สเตชันอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้เรามาชมการตั้งร้านของป้าแตนนะคะ กับทีมงานชามาดิพีท มาดิพีทมาตั้งร้านค้าแล้วนะคะ นี่มีโปรแถมเสื้อแน่นอนนะคะ โอ้โห แถมเสื้อสวยๆแน่นอนค่ะ นี่กำลังตั้งร้านค้ากัน สีส้มก็สวยนะคะ สีฟ้าสีแดงสวยหมดเลยนะ เสื้อพวกนี้ของร้านค้าป้าแตนจะเอามาแถมชามาดิพีทตามโปรต่างๆนะคะ มาโดยทีมงานชามาดิพีทนะคะ คุณน้องหมอลำคู่ขวัญวรชัยสอนศิลป์และน้องต้นอ้อรัตนาดาเหลา พร้อมกับผู้บริหารชามาดิพีทคุณรัชนีนะคะ ซื้อชามาดิพีท by คุณรัชนีค่ะ ติดต่อได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 0633235014 0633235013 0633235012 และ 0641390007 นะคะ add ไลน์ชามาดิพีทก็ได้ค่ะ ใส่ at นำหน้า แล้วก็พิมพ์ภาษาอังกฤษตัวเล็กมาดิพีทที อีกช่องทางหนึ่งก็คือ Facebook นะคะ Facebook ก็พิมพ์ภาษาอังกฤษตัวเล็กมาดี้เว้นพีทเว้นทีนะคะ มาดี้พีททีเช่นกัน
อ๋อเดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวดูนะคะ
คึกคืนคึกคืน
โปรนะคะ
รอลุ้น
ด้วย
อือหือ
ครับแม่ดาค่ะสวัสดีค่ะ
เศร้าเมื่อยก่อนฝนกสิมา โอ้คือพอดีแต่เทพฝุ่นแล้วฝนกสิมาพอดีจะเป็นหูจักคว่ำฝนก็ได้หูจักคว่ำขนาดฝนค่ะชมบรรยากาศนะคะ รอบๆรอบๆเป็นบรรยากาศบ้านนอกบ้านนอกบ้านๆนะคะ โอ้โห ฝั่งทางโน้น ฝั่งทางโน้นยูทูบเบอร์สูงวัยนะคะ พี่บ่าวหอมสุริยันคุณป้าคำใสลุงจิมมี่ทำอะไรกันเนาะทางโน้นยูทูบเบอร์สูงวัยคับคั่งไปด้วยคุณภาพ <laughs> พากันยืนถ่ายอยู่ตรงนู้นยืนกินน้ำด้วย สวัสดีค่ะมาดิพีชจัดโปรนะคะ มาพี่ไปชมมาดิพีชจัดโปรค่ะ มาพี่มาดิพีชจะจัดโปรแถมเสื้อ แถมเสื้อนะคะ เชิญรับชมกับมาดิพีชกิจกรรมดี มีของแจกเสมอนะคะขอบคุณที่รับชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยจ้า ขอบคุณนะคะที่รับชมอยู่ด้วยกัน พบกันใหม่คลิปหน้าเด้อค่ะเด้อ <laughs> เป็นอย่างกล้องเป็นอะไรคะ กล้องเป็นอะไร
ผมมาส่งของ
อ๋อมาส่งของเจอบ้านลุงพลเหรอ ดีใจใช่ไหม ดีนะแกอยู่วันนี้ FC ดีใจนะคะ มาส่งของแวะมาหาแล้วน้องคนนั้นมายังคะ ดีใจได้ถ่ายรูปกับลุงค่ะ เพราะว่า ไม่ค่อยได้เจอนะคะ ปกติแล้วน้อยมากเลยที่จะได้เจอลุง เมื่อเช้าพระอาจารย์มา3 องค์ก็ดีใจนะคะ ได้เจอลุง เมื่อกี้น้องเขามาส่งของก็ดีใจได้เจอลุงเหมือนกัน ปกติแล้วจะไม่เจอนะคะ ลุงจะไม่อยู่บ้านค่ะ รับชมกันต่อนะคะ รับชมกันต่อ รับชมกันต่อ สวัสดีค่ะนะโมตัสสะ3 ครั้ง โอ้โหขลังมากเลยนะคะ เริ่มต้นด้วยนะโมตัสสะเลย แล้วค่อยลำ ย้อนย้อนย้อน นะโมตัสสะเลย
ใช่นะคะนึกว่าป้ามาแล้วมาดูด้านหลังอะไรอย่างเงี้ย
นี่นะคะ เสียงลำมาจากนี่นะคะ
ไปค่ะ
ศรัทธาลูกจึงได้มาไหว้ วอนขอปู่
องค์ปาริจิตนาคราชอุ้มชูให้เกื้อหนุนนำส่งบุญพลา ประทับอยู่กกอกลูกหลาน
เอาย้อนย้อนหมอลำเข้าย้อนย้อนเร็ว
ทดสอบเช็ค
นี่ค่ะหมอลำค่ะหมอลำนางลำอยู่นี่นะคะ
3 4
นางลำฟ้อนเลยค่ะนางลำ
สวัสดีครับ
นางลำเราอยู่นี่นะคะ
ชุดนี้
ตะละแรงตะละแรงเออ
สวัสดีครับ เช็คเช็คเช็ค
มันเริ่มจะลืมท่าล่ำแล้วล่ะนั่งล่ำก็ได้
นางลำบอกว่าจะลืมท่าแล้วค่ะ นี่นางลำอีกคนนึงนะคะ
ไปซ้อมกับน้องพลอยแล้วนะคะ
ต้องกลับมาซ้อมใหม่หรือเปล่าคะ
เช็คเช็ค
โอ้โหทางโน้นเป็นอะไรทางโน้น
เช็คเช็ค
ทางโน้นเป็นอะไรคะ พี่ดาพี่ดาเอากล้องไปหาพี่จิม ค่ะมา อยู่
เช็ค
แมนอยู่เย็น
เช็คเช็ค
อีหยังพี่อีหยังอีหยังนี่
สวัสดีครับ
อะไรคะนี่อะไรคะ
ข้าวเหนียว
โอ้โห
แดดเดียวแจ่วบอง
ของพี่จิมเหรอคะ
ครับท่านละ
ของพี่จิมหรือของพี่หอมคะ
ทั้งหมด 40 ถุงของลุงเจมส์ผมสั่งซื้อผ่านแม่บ้าน
พีซีหนูนาเด้อค่ะขอบคุณหลายๆจ้าพี่จิม
ครับคุณณัฐวรรณ
ซาลีน่า
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณด้วยค่ะเด้อ
คุณแม่นก
ที่เลี้ยงเขา
แม่นก
เอ้า ของคุณแม่นกเหรอคะ
แม่นกของแม่นก
ขอบคุณนะคะ
มีน้ำพริกด้วย
โอ้ยผิดแล้ว
40 ชุดด้วยกัน
แจ่วบองหนึ่งป๋องคนละป๋อง
เข้าเอ้ยสวดสวดยวกยวกโอ้โหพี่หอมขอบคุณค่ะ
คุณณัฐวรรณนะพรุ่งนี้
อือหือ ม่วนด้วยสนุกด้วยอิ่มด้วยนะคะ
คุณลุงจิมด้วยผมสั่งซื้อ
ถือให้หน่อยถือให้พี่หน่อยข้างหนึ่ง
แม่นก
แม่บ้านผมทำมาให้นะครับ
อืมแม่บ้านพี่หอมทำมาเหรอคะ
ผมไปเอามาเมื่อคืนนี่
แม่บ้านพี่บ่าวหอมนะคะ
มาถึงเช้า มาถึงเที่ยง
แม่บ้านพี่หอม
มันมีน้ำพริกด้วยน้ำพริกแม่อร่อย
ทำนะคะ
มีน้ำพริกด้วยน้ำพริกอร่อย
อืม ค่ะ
ยังไม่ได้กินเลยว่าอร่อยแล้ว
ก็กินตลอดนะพ่อก็
ค่ะ คือ อ๋อนะคะนี่นะคะ
ขอบคุณคุณแม่นกด้วยเด้อผมลำผิดขออภัยเด้อแม่นกเด้อบอก
แม่บ้านพี่บ่าวหอมสุริยันนะคะเป็นคนทำ
น้ำพริกแม่บาวหอมไม่อร่อยได้ไง
ชื่อผิด
อืม
กินตั้งอยู่เชียงรายนู่นเห็น
ขอบคุณคุณแม่ นกชื่อก็ชื่อนก
กินตั้งแต่อยู่เชียงรายเลยเหรอ
เห็นมาตลอดนะก็
แม่นก
อืมหืม
กินในนั่นแหละในไลฟ์สดนั่นแหละ
ช่องไหนก็บอกเขาไปหน่อยเด้อไลฟ์สดแต่มันเดี๋ยวเขามาไม่ได้
ค่ะ เป็นคลิปก็จะบอกค่ะ
ค่ะนี่ไลฟ์สดจ้า
นะคะของคุณ
ไอ้แม่คำใสไม่กินเหรอ
ของใครคะพี่จิม
ใครมาเอาเด้อจ้า
พี่จิม FC พี่ผู้ใดซื้อมาจากไหนคะ
แม่นกแม่นก
แม่นก อ๋อ แม่นกที่เหมาฟักทอง
แม่นแล้ว
ที่จะเหมาฟักทองคุณยายอุ่นนะคะ
ทักทายกันมาเด้อจ้า
คนเดียวกันเลย
สวัสดีครับพี่แอนดี้ 17 ค่ะ
แม่นกนะคะขอบคุณมากค่ะเหมา
มันจะมีเนื้อทอด
ค่ะไข่ไก่แอดออเดอร์
อีกแล้ว เลี้ยงอีกแล้วค่ะเลี้ยงอีกแล้ว
ได้ค่ะเอาไปให้แอดออด้วยคุณลุงบอกแล้วค่ะให้ทุกคนเลยค่ะคุณลุง
ค่ะ
ใครผ่านทางนู้น
ค่ะไข่
เน่เน่
ค่ะ
ขอบคุณหลายๆ
ชิด
ลุงบอกให้ชิด
ค่ะ
ชิดปากประแดกมาอำนาจ
ไปแล้วเอาไปให้ออด้วย
พอดีมีแม่เจียวบองด้วย
<laughs>
แม่บ้านคอยเฮ็ดผู้ซื้อ
ขอบคุณหลายๆค่ะคำยังบ่คำหรอกคำพี่หอบ้าหัวมาชิดปากประแดกว่าสั้น <laughs> นี่นะคะเจ้าของฉายาชิดปากประแดก
ทางโน้นอ่ะพี่มานา
อ๋ออันนี้พี่รัชนีนะครับ
<laughs> น้ำลายโป่งจวกจวก
อันนี้
ลูกชาย
ลูกชายครับ
<laughs>
อันนี้ของชิดคนเดียวนะครับ
เพื่อนลูกชาย
อันนี้ของชิดคนเดียว
<laughs> เพื่อนลูกชายไม่มี
ปานฝากไปให้หน่อยได้ไหมฝากให้พี่อนุวัฒน์ไปอยู่ตรงไหน
ครับผมอันนี้ของใครนะครับ ลุงหมาหอม
นอนถามจิมมี่คุณนกอยู่เชียงรายบอก
ของแม่นกเชียงรายค่
แม่นก
ไปให้อนุวัฒน์กับพี่มานา
ะ
ซื้อผ่านแม่บ้านบ่าวหอม
FC ซื้อผ่านแม่บ้านบ่าวหอมนะคะ FC พี่จิมค่ะ
บ้านเบาหอม
ครับ
ขอบคุณนะคะ คุณแม่นกค่ะ
สั่งมาคนละถุง
พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
ครับแก้วบอง